ประวัติศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมให้คนพิการ สนับสนุนการเรียนการสอน การจัดสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก การให้บริการและความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้อง การจัดครูเดินสอนแก่คนพิการ และสถานศึกษาในระยะแรกเริ่ม อธิบดีกรมสามัญศึกษา มีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษมุกดาหาร ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร และให้สำนักงานชั่วคราว ตั้งอยู่ในโรงเรียนศึกษาพิเศษมุกดาหาร ถนนตาดแคน ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช 2543 ถึงสิงหาคม พุทธศักราช 2546 วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 ย้ายที่ตั้งสำนักงานชั่วคราว ไปตั้งอยู่ภายในสำนักงานการประถมศึกษา อำเภอเมืองมุกดาหาร เลขที่ 22/1 ถนนมุกดาหารดอนตาล ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2550 ย้ายที่ตั้งสำนักงานไปตั้งอยู่เลขที่ 244 หมู่ 5 บ้านหนองแอก ถนนชยางกูล ตำบลบางไทรใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนางสาววัชราพรผิวขำ เป็นผู้อำนวยการ ประกอบด้วยข้าราชการ 9 คน พนักงานราชการ 8 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 29 คน นักการภารโรง 1 คน แม่บ้าน 1 คน รวมทั้งสิ้น 51 คน ให้บริการเด็กพิการรวม 191 คน วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร เป็นศูนย์วิชาการด้านการศึกษาพิเศษ การจัดบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม เตรียมความพร้อมเด็กพิการ ประสานงานส่งต่อ ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเพื่อคนพิการ พันธกิจ 1. จัดการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ 2. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการเรียนร่วม 3. จัดระบบสนับสนุนการเรียนการสอน การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการและความช่วยเหลืออื่นใด รวมถึงการจัดบุคลากร 4. พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ 5. ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา 6. จัดระบบส่งต่อสำหรับคนพิการ 7. เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ เป้าประสงค์ เพื่อให้คนพิการในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ได้รับการบริการช่วยเหลือการฟื้นฟูสมรรถภาพทุกด้าน เพื่อให้มีทักษะความรู้พื้นฐานอย่างทั่วถึง เป็นภาระกับสังคมน้อยที่สุด และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขตามศักยภาพ อัตลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษคือ ศูนย์น่าอยู่ เอกลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษคือ หนูน้อยแจ่มใส การนำข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ปีพุทธศักราช 2553 มาปรับปรุงในปีพุทธศักราช 2554 มาตรฐานด้านผู้เรียน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน การประกันคุณภาพภายในของศูนย์การศึกษาพิเศษ ผลการพัฒนา มีแผนการจัดทำโครงการพัฒนา แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวที่มีคุณภาพ มีสื่อและใช้สื่ออย่างมีคุณภาพ มีงานวิจัยที่ใช้พัฒนาทักษะของผู้เรียนที่มีคุณภาพ คิดเป็น80%ผู้เรียนมีการพัฒนาการตามที่กำหนดไว้ ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว แนวทางการพัฒนา เน้นการพัฒนาผู้เรียนแบบมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย มาตรฐานด้านครู ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้ ความสามารถ ด้านการศึกษาพิเศษ การจัดทำวิจัย เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการพัฒนา ครูมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ครูสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ ไปพัฒนาผู้เรียนที่มีพัฒนาการดีขึ้น แนวทางการพัฒนา จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้มีโอกาสศึกษาต่อ และมีคุณวุฒิที่สูงขึ้น มาตรฐานด้านผู้บริหาร ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในของศูนย์การศึกษาพิเศษ และส่งเสริมครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรม และการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของศูนย์การศึกษาพิเศษ ผลการพัฒนา สถานศึกษามีการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย และสอดคล้องมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ แนวทางการพัฒนา การมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา พัฒนาหลักสูตร หรือแนวทางการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ให้สอดคล้องกับประเภทความพิการ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัดให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ผลการพัฒนา คนพิการในจังหวัดมุกดาหาร ได้รับการศึกษาครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย บุคลากรนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการสรุปรายงานผลโครงการ กิจกรรม อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ โดยมีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเพียงพอ แนวทางการพัฒนา โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อคนพิการโดยการมีส่วนร่วม โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โครงการพัฒนาบุคลากร มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานเครือข่ายให้มากขึ้น ผลการพัฒนา มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาศักยภาพเด็กพิการที่หลากหลาย ผู้เรียนได้รับการพัฒนาโดยมีส่วนร่วมจากเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และมีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ แนวทางการพัฒนา โครงการระดมทรัพยากรองค์กรภาครัฐและเอกชน โครงการแหล่งเรียนรู้ของศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อคนพิการในจังหวัดมุกดาหาร มาตรฐานด้านการประกันคุณภาพ พัฒนาระบบบริหารและสารสนเทศ มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษอย่างต่อเนื่อง มีระบบการประกันคุณภาพภายใน และภายนอกของศูนย์การศึกษาพิเศษที่มีคุณภาพ ผลการพัฒนา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2555 ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มีระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการสืบค้น มีระบบการประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอก มีรายงานประจำปีของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ปีการศึกษา 2554 แนวทางการพัฒนา จัดทำมาตรฐานศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ประจำปีการศึกษา 2554 แผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำรายงานประจำปีของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร ปีการศึกษา 2554 ทิศทางการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานของศูนย์การศึกษาพิเศษในอนาคต 1. สถานศึกษามีครูที่มีคุณวุฒิหรือมีความรู้ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบ และครูมีเพียงพอ 2. ครูมีการศึกษาวิจัย และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ตนรับผิดชอบ และใช้ผลในการปรับการสอน 3. ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล 4. ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ โดยใช้หลักบริหารแบบ PDCA 4 ขั้น ดังนี้ 1. ขั้นตอนการวางแผน 2. ขั้นตอนการปฏิบัติ 3. ขั้นตอนการตรวจสอบ 4. ขั้นตอนการดำเนินงานให้เหมาะสม ชุมชนส่วนใหญ่ หน่วยงานเครือข่ายเข้าใจกรอบภารกิจการดำเนินงาน ร่วมพัฒนาศักยภาพเด็กพิการได้มากขึ้น สรุปมาตรฐานศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2554 มาตรฐานด้านผู้เรียน มาตรฐานที่ 1 ผู้เรียนมีพัฒนาการเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ค่าน้ำหนัก 30 คิดเป็นร้อยละ 26.10 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม มาตรฐานด้านครู มาตรฐานที่ 2 ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ค่าน้ำหนัก 20 คิดเป็นร้อยละ 16.18 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม มาตรฐานด้านผู้บริหาร มาตรฐานที่ 3 ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ค่าน้ำหนัก 10 คิดเป็นร้อยละ 10 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 4 ศูนย์การศึกษาพิเศษ มีการจัดทำหลักสูตร การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบการให้บริการผู้เรียนตามภาระหน้าที่ที่กำหนด ค่าน้ำหนัก 25 คิดเป็นร้อยละ 23 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม มาตรฐานด้านสังคมแห่งการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 5 ศูนย์การศึกษาพิเศษมีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ค่าน้ำหนัก 10 คิดเป็นร้อยละ 9.40 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม มาตรฐานด้านการประกันคุณภาพ มาตรฐานที่ 6 ศูนย์การศึกษาพิเศษ มีระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ค่าน้ำหนัก 5 คิดเป็นร้อยละ 4.10 ระดับคุณภาพ 5 ดีเยี่ยม